สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox นะครับเป็น หนีจากพีระมิดโบราณ ก็ก่อนไปดูก็กด ไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ก็เป็นกำลังใจให้ช่อง AndaYouTube นะครับจะได้มีคลิปใหม่ๆมาทำลงทุกวันนะครับผม โอเคครับมาดูกันครับผม ก็เข้ามาก็ วิ่งขึ้นนะน่าจะเป็นทางขึ้นพีระมิดนะครับตรงนี้ สูงมากครับ ต้องขึ้นไปอีกนานเท่าไหร่เนี่ย อ๋อมีลูกศร คุกเข่าลงใต้หลุม เปิดแล้ว คุกเข่าไงอ่ะ อ๋อกด C โอเค นี่มันหมอบนะไม่ใช่คานว้าวระวังหลุมศพของฟาโรห์ ไหนอ่ะอ๋อนู่นไงหลุมศพ มีอะไรจะมีอะไรพุ่งมาไหมเนี่ย ไม่น่ามีมั้ง อันนี้คือสถานที่พักผ่อนของราชา ราชาคือฟาโรห์ปะ เขาบอกว่าดูมันว่างเปล่านะ เอาลองลงไปดู นี่อะไรอ่ะทรายเหรอ ข้างล่างนี่จะเป็นทรายดูดนะ อะไรแดงๆ ต่อสะพานอ๋อโอเคต่อสะพาน อ่ะไปละ ก็โดดข้ามไปเหมือนเดิมครับ สีแดงๆนี่อิฐเหรอไปได้ไหมเนี่ยโอเคเหยียบได้อ่ะไปกันต่อ เฮ้ยข้างหน้ามีรูอะไรอ่ะ เฮ้ย หมดไปดูสิ อะไรอ่ะมงกุฎเหรอ เอ้า เก็บไงอ่ะ ปึ๊บ อ๋อ สะสมไว้เหรอ เอาไปออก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  เดินตามข้างหน้ามีคันโยกนะ อ๋อดินมันผุดขึ้นมา โอเค เหมือนมีทรายนะไม่รู้ว่าโดนได้หรือเปล่า ปึ๊บ นี่ไงโอ้โห <laughs> ไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ก็คือห้ามโดนทรายตรงนี้ใช่ไหม ไปค่อยๆไป ปึ๊บปึ๊บ เหมือนเป็นสะพานไม้นะไม่รู้ผุหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยนี่ไง
No, no, no.
โอ้ ผุไม้มันผุนะ ค่อยๆต้องเร็วหน่อยครับจังหวะไม้ผุต้องรีบกระโดด ตรงนี้เล็กว่ะ ปึ๊บ โอเค เหมือนมีท่อไปอีกแล้วนะ อะไรตกลงมา เป็นลวดลายบนกระเบื้องนะ โอเค มันมีกากบาทกับถูกอะ พยายามกระทืบแผ่นที่ดีๆเท่านั้น ก็คือแผ่นตามรูปนี้เหรอ โอเค ลองดูสิ ต้องเหยียบอันที่ถูก โอเค เอาใหม่เอาใหม่ลืมอ๋อ มีตัว H กับตัว F ตัว F นำหน้าเราเหยียบได้ โอเค หมาป่า โอเค ตัว F ข้างหน้าเหยียบได้ นี่หมาป่า โอเค เอ้า อะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้น ก็เหยียบถูกแล้วนี่ เนี่ยก็หมาป่า เอาใหม่เอาใหม่ เนี่ยหมาป่า อ๋อ มันไม่มีเขี้ยวกับมีเขี้ยว โอเค ไปต่อ มีเขี้ยว โอเค ตัว F มีเขี้ยว ตัว F มีเขี้ยว โอเค อ่ะ รอดแล้ว ข้างหน้ามีประตูนะ นี่คืออะไร นี่แสงสีเขียวคืออะไร ด่าน8อ่ะ ไปไม่ได้อ่ะ อย่าลืมทำตามความแนะนำอย่างเคร่งครัด แนะนำอ่ะ ก็คือให้เราเดินตรงเส้นสีเขียวเหรอ แค่นี้เหรอ ง่ายไปปะ โอเค อันนี้น่าจะไม่มีอะไรน่ากลัว ด่าน9เขาวงกตเหรอ นี่มีกุญแจ ฉันไม่รู้ว่ากุญแจนี้ใช้สำหรับอะไร ก็ไว้ไขไง ไขแม่กุญแจไง แต่ตอนนี้เราอยู่ออกไงเนี่ยตอนเนี้ย หลงวะเนี่ย เฮ้ย ตัน เอ้า หรือว่าต้องปีนขึ้นไป เดี๋ยวลองปีนไปดูดิ เอ้า ตัน อะไรเนี่ย อ๋อ นี่ไงกุญแจ โอเค เยี่ยมกุญแจลงตัวแล้ว อะไรของเขา เป็นทางลงพีระมิดนะ โอ้ สูงเหมือนกันเนี่ย อันนี้ต้องมุดเข้าไป ว้าว ที่นี่คือพื้นที่แห่งความตายที่ถูกสาป สาปอะไรอ่ะ เอ้า ตกใจนึกว่าใครเดิน นี่เหรอ เอ้า โอ้ คุณโดนสาปแล้ว ด่าน11ดูเหมือนว่าฉันถูกจับ ฉันจะมาระวัง ตั้งแต่ตอนนี้ เอ้ย มีหินออกมา อ๋อ มีหินไหลออกมานะ มีลูกศรชี้ไปทางขวา อันนี้น่าจะต้องกระโดด โอเค ขวารัวๆ กระโดด ไอ้นี่น่าจะเข้าหมอบ เอ้ย ตรงกลาง ตรงกลาง โอเค โอเคเขาบอกเราช่วยชีวิตเขาได้นะ เรื่องนี้อะไรอ่ะลูกไฟอะไรเนี่ย ให้เหยียบอ๋อโอเคให้เหยียบ เราต้องวิ่งหลบลูกไฟด้วยนะใช่ไหมเนี่ย เอ้ย ต้องหลบให้ดีต้องหลบให้ดี เหมือนมันเร็วขึ้นนะเป็นสีเขียวอะ เฮ้ย เหมือนเพื่อนแตกไปละ เฮ้ยมันเร็วขึ้นว่ะ เอ้ย โหยิ่งเร็วขึ้นมีสีม่วงด้วย ใจเย็นใจเย็นเฮ้ยหลบ ไม่ โอเคเริ่มใหม่เลยเนี่ย เหลืออันเดียวเหลืออันเดียวไม่เป็นไร ก็เริ่มใหม่ โอเค ผ่านแล้วนะ ข้างบนไม่มีอะไร นี่อะไรอ่ะอ๋อเป็นลิฟต์เหรอ อ๋อเพื่อนก็ผ่านมา ให้ขึ้นไปถึงไหนเนี่ย เหมือนลิฟต์จะตก หรือว่าถึงแล้ว อ๋อลิฟต์ตกเอ้ย เกิดอะไรขึ้น เหมือนเราอยู่ในน้ำนะตอนเนี้ย โอเคตามลูกศรเหมือนเดิม ค่อยๆโดดไป เหมือนมีอะไรเหลืองๆอยู่ข้างหน้า ใช้พลั่วเหรอต้องใช้พลั่วขุดเหรอแล้วพลั่วมาจากไหนอะ มันไม่มีอะมีแต่กระบองไฟ เพื่อนเห็นพลั่วไหม ไม่มีอะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยติดติดติดโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เอา โอเค <laughs> นึกว่าได้เกิดใหม่อีกแล้ว ไหนอะพลั่ว เพื่อนเจอไหม เหมือนไม่เจอนะ ลองขึ้นไปอีกที อาจจะแอบอยู่ข้างบนนี้ก็ได้ เนี่ยขุดไม่ได้ นี่อ่ะ โอ้โห มองไม่ทั่วเอง เอาขุดดิขุดเอาขุดไม่ได้อ๋อต้องขุดตรงสีเหลือง โอเค ปึ๊บ ยังไม่หมดนะ นี่ข้างล่างเหมือนเป็นทางลงไปอะ มีอะไรปะเนี่ย ไม่มี อุ๊ย ขุดไม่ได้แล้ว ปึ๊บปึ๊บ เหมือนเป็นลาวานะ ลูกศรเขาชี้ไปทางนี้ เหมือนมันขยับได้อ๋อมันลอยลง อ๋อมันลอยขึ้นลอยลงได้ โอเค ต้องกระโดดข้ามไปใช่ไหม โอเคมีทางเข้าอยู่ข้างหน้า เอาเฮ้ยเฮ้ยหมุนหนีหมุนหนี ต้องรอรอบใหม่ต้องรอรอบใหม่ เพื่อนมาติดอะไรตรงนั้น <laughs> เหมือนเพื่อนเขากระโดดผิดนะ ติดในรู ด่าน16เฮ้ย ตกใจ โหตกใจหมด ทันไหมเนี่ยเฮ้ยนึกว่าไม่ทัน โอเค โอเครอดมีลูกศรชี้ไปทางซ้ายนะ เจอหลุมศพอีกแล้ว อ๋อไม่มีอะไร เขาบอกว่าว่างเปล่านะเป็นโรงหินว่างเปล่า มีหีบตรงเนี้ย อะไรอะวิธีทีระเบิด ทำอะไรเนี่ยต้องระเบิดอะไรสักอย่างแน่เลย คำเตือนวัตถุระเบิดในบริเวณของคุณนี่เหรออ๋อนี่ไง โอเค ระเบิดไปดิ นี่อะไรอ่ะเขาเรียกสฟิงค์เหรอ ขุดเจออะไรอีกแล้ว ใครกล้าแตะสมบัติฉัน ใครอ่ะ ตอนนี้คุณต้องจ่ายเงินไม่มีเงินไม่ได้เติม Roblox เหมือนมีตัวอะไรเขียวๆหลบอยู่ข้างหลังนี่ไง อย่าบอกนะใช้พลั่วตีกับมันอะ ไม่จะสู้ได้เนี่ย แต่อ๋อไม่ยากไม่ยากไม่ยาก ไหนอะ มันไล่หมดแล้ว วิสองตัวเลยเหรอ ใจเย็นใจเย็น อึ๊บ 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 โอเค แตกไปสอง หมดยัง ขอสำรวจก่อนแล้วกัน เหมือนมันไล่หมดอีกแล้วนะ ขอดูหลังโซฟิงหน่อย ไม่มี เอ้ยออกได้ปะเนี่ยโอเค ดูฝั่งหน่อยเผื่อ มีอะไรสมบัติอะไรอยู่อีกนะไหนดูฝั่งขวาบ้าง ไม่มีนะ เอาสูงอ่ะออกไงเนี่ย เอ้ย โอ้โหจบแล้ว เกิดใหม่ ลงไม่ได้นะไม่มีอะไรนะอุ้ยอุ้ยอย่าลุม มีสามเลยเหรอนี่ อ๋อถ้าเราตายเลือดเรารีนะ โอเค จบ แล้วคุณสามารถกำจัดมินเนี่ยนของฉัน มินเนี่ยนอะไรอะ ฟาโรห์อ่ะ มันเสกอะไรมา อ๋อให้ปีนขึ้นไปแน่เลย โอเคไม่ยากไม่ยาก เหมือนมีทราย เหมือนมีทรายดูดอะ อ๋อทรายมันไหลขึ้นมาเรื่อยๆอะ เอ๊ะถึงแล้ว ต้องปีนเสาขึ้นไปนะโอ้โห สถานที่โบราณมีเสาเหล็กนี้ด้วยเหรอ เอ้ยหล่น สอนชี้ไปข้างบนอีกนะ เอ้าทำไมเราได้เกาะมีไฟ เฮ้ย ต้องจับจังหวะไฟให้ดี อึ๊บโอเค อึ๊บ เฮ้ยลูกอะไรเขียวๆอ่ะ เก็บไม่ได้อ่ะ มันน่าจะเป็นเวทมนต์นะ ต้องขุด ใช้พวกขุดโอเค ด่าน21ดูเหมือนเขาให้เราก้อนหินอุดนะ อ๋อน่าจะกันทรายทะลักเข้ามา โอเค ครบแล้วยังมีรูอยู่เลยเฮ้ย น่าจะเป็นฟาโรห์ เขาบอกว่าคุณจะได้พบจุดจบที่แท้จริงนะ ให้เราหนีเหรอ เฮ้ยปล่อยอะไรอะไรอะเลเซอร์ ต้องหลบเหรอหลบหลังหินเหรอ โอ๊ย ทำยังไงอะ นี่เหรอ ได้ไหมโอเคอ๋อหลบหลังหิน ปีนขึ้นไปก่อน เอ้ยมันชาร์จอีกแล้วอุ้ย เต็มเต็ม ไหนอะนี่มันก้อนเล็กเอามอบ อ๋อโอเคโอเค เอ้ยมันชาร์จอีกแล้ว อย่าพึ่งไม่พึ่งหลบหลบ ไม่โดนจ้า เอ้ยหลบก่อน โอ้ยจะแตก เลือดจะหมดอ่ะ โอ้ย อึ๊บ ไม่ทัน โอ้ยเลือดจะหมดแล้ว จับจังหวะมาให้ดีนะ วันนี้ไม่มีหินหินนะไม่มีหินโอ้ย น่าจะทีเดียวแตก อึ๊บ เออเหลือทีเดียว ไม่ โอเค ให้หลบทีละอันทีละอัน อึ๊บ ไป ด่าน23น่าจะผ่านแล้วนะนี่อะไรอ่ะ คุณสามารถวิ่งได้แต่ไม่สามารถซ่อนได้ คืออะไรอ่ะเอาแล้วหลบจุก อ้าวอย่างก็รอดดิ นี่อะไรลูกระเบิดเหรอ แล้วเก็บคัมภีร์อะไรได้เนี่ย แล้วข้ามไงทีนี้ กระโดดอึ๊บ <laughs> มันไม่ข้ามยังไงอ่ะ เอาได้คัมภีร์มาสามารถรับประทานได้ กินคัมภีร์นะ วิ่งเร็วโอเค มันก็ไม่น่ายากละ เหมือนกินน้ำสายฟ้าใน เดี๋ยวไม่สามารถวิ่งตลอดไปได้ คือยังไงอ่ะ ก็วิ่งอยู่อ่ะ เหมือนกินน้ำสายฟ้าในหนีคุกออบบี้เลย วิ่งเร็วแบบเนี้ย นี่ไง มีบันได ขึ้นดิ เอาติดอะไรอ่ะ เอา อ๋อขึ้นตรงๆ โอเค ไปไหนต่อสิ้นสุด อ้าวมีรถ โอเค มันก็ไม่น่ามีอะไรแล้วมั้ง คงไม่มีพายุไม่มีอะไรมามั้ง ข้างหน้าเหมือนมีเมืองลอยอยู่บนฟ้า โอ๊ยโอ๊ย เราจะข้ามไปได้ไหมเนี่ยเอ้ยโอเค คุณรอดแล้ว คุณรอดไปจากฉันได้ชั่วคราว ยังไม่จบเหรอ แต่ถ้าฉันจะไปหาคุณ คืออะไรอ่ะแล้วนี่อะไรอ่ะ ไหนอ่ะเก็บไม่ได้วัตถุโบราณ เอ้า คืออะไร โอเคก็น่าจะจบแล้วแหละ ก็ยังไงก็ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ